มัดสั้นๆแม่แม่เสื้อน่ะ โซ่น่ะมัดสั้นๆแม่ ของเลยหัวหน้าของ
บอกคนละตัวกัน ครับ ครับ
อันดับหนึ่งเลยนี่มึงตัดมือ สี่ห้ามือล่างยังเบิ่งอ่ะ
เป็นคิวกันเนาะ
มันห้า
โอ้เริ่มเดินทางกันแล้วครับ
ใส่ใส่ตรงนี้ไม่ใส่หรอ
<laughs> โอ้ไปกันแล้ว อืม โอ้คันเดียวเลย ครับ
ดูดิ